อันนี้ด่านอะไรไม่ทราบนะครับ อาสุเมธอีกแล้วครับท่านผบตรครับ คำสั่งของผบตรใช้กับสุเมธฐารศักดิ์ไม่ได้นะครับ เนี่ยครับให้ลูกน้องมายืนดักเอาเลยครับ ยืนอยากเอาสามแยกเลยครับสุเมธฐารศักดิ์ครับ
มีเลยตอนนี้มีเลยครับ
ผบตรครับ คำสั่งของท่านใช้ไม่ได้ผลกับสุเมธฐารศักดิ์ครับ
ว่าแล้ว
ผมบอกได้เลยว่าคำสั่งของท่านใช้ไม่ได้กับสุเมธฐารศักดิ์ มอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาก็ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ นี่ หมวกก็ไม่มีหมายเลขสุเมธฐารศักดิ์อีกแล้วครับท่าน ที่ผมร้องเรียนไปที่บชนเนี่ยเรื่องยังไม่ไปถึงไหนเลย ตั้งคณะกรรมการสอบก็ยังไม่สอบแต่มีพฤติกรรมเหมือนเดิม
ถ่ายไปเลยพี่
ออกมาตั้งด่านมั่วอีกแล้วผบตรว่าไงครับ ผู้กำกับพระโขนงว่าไงครับ ท่านให้ลูกน้องออกมาทำแบบนี้เหรอครับ สุเมธฐารศักดิ์ โอ้โห
เลยพี่
ตายแล้ว
ว่าซั่วเลย
ภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าด่านเถื่อน นะครับ
ว่า
สุเมธฐารศักดิ์พาลูกน้องออกมาตั้งด่านเถื่อน
จริงๆพี่
มายืนดักเอาสามแยกเลยนะครับไม่มีป้ายไม่มีกลวยอะไรทั้งสิ้น พอเลี้ยวมามายืนดักโบกเอาโบกเอาเมื่อกี้เขาเรียกว่าเราเขาเรียกเราทำอะไรเมื่อกี้
ใช่พี่ไม่รู้อะพี่ผมงงเลย
ไม่มีป้ายไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
มีหมดทุกอย่างอ่ะ
ไม่ไอจุดตรวจเขาไม่มีป้ายไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลย
ยืนดักเอาเลย
ใช่
เมื่อกี้เขาเขาจะเรียกเราทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้ไม่ได้ผมเปล่าเดี๋ยวงง
โอ้ตายแล้วสุเมธ
ใช่เหรอหนีเลยเหรอ
สุเมธฐารศักดิ์ สุเมธฐารศักดิ์
คนนี้ใช่ไหม
นี่คือพฤติกรรมของสุเมธฐารศักดิ์นะครับ
คนนี้ใช่ไหม
ตำรวจจราจรสน.พระโขนง พฤติกรรมเดิมกลับมาอีกแล้ว ออกหาจุดตรวจสิบนาทีตามด่านมืดนะครับตามซอยมืดๆเนี่ยน้องเขาโดนเรียกตรวจเมื่อกี้นะครับ ไม่แจ้งเหตุอะไรเลย โผล่มาเรียกตรวจใช่ เมื่อกี้เนี่ย เออ เมื่อกี้นี่มี เอฟ ซี แจ้งมาว่าตั้งอยู่ตรงปากซอยอ่อนนุชสี่สิบสี่
ไม่มันตั้งอย่างเงี้ยมามาสามสี่วันละสี่ห้าวันละ
แจ้งพี่หน่อยดิเวลาเวลามันแจ้งอะแจ้งพี่หน่อยดิ
เจ๋งพี่เจ๋ง เจ๋งมาก ทุเรศมากเลยโอเคพี่โชคดีพี่
ไอพฤติกรรมแบบนี้ผบตรไม่ให้ทำมันทำได้ไงอ่ะ โอ้ตายแล้ว สุเมธ ถารศักดิ์ พาลูกน้องแอบดอดอีกแล้ว นะ ทั้งทั้งที่ผบตรห้ามนะ ห้ามตั้งด่านเถื่อนด่านลอย แต่สุเมธสารศักดิ์สามารถทำได้นะครับสน.พระโขนงผู้กำกับต้องรับผิดชอบเคสนี้นะครับ ผู้กำกับอย่าปล่อยผ่านนะ ท่านให้ลูกน้องออกมาตั้งด่านเถื่อนนะครับภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าด่านเถื่อน ดักเอาแบบตามหัวโค้งเลยเนี่ยเป็นสามแยกเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยสามแยก แล้วให้ลูกน้องยืนดักทุกสามแยกเลยนะครับแล้วคิดดูมืดแค่ไหนเนี่ยผมปรับ อันนี้ผมเปิดเลนผมเปิดไฟนะเนี่ยมันถึงสว่าง ถ้าผมไม่เปิดไฟนี่มืดตึ๊บเลยนะ แล้วผมถามว่าสุเมธสารศักดิ์มาทำแบบนี้คืออะไรนะครับ คลิปนี้แชร์ไปให้ถึงผบตรนะครับ ว่าคำสั่งของผบตรห้ามตั้งด่านเถื่อนด่านลอยการตั้งจุดตรวจจุดสกัดจะต้องมีกล้องมีระเบียบ แต่สุเมธสารศักดิ์ไม่ทำอะไรตามที่ท่านสั่งเลยแม้แต่น้อยเดียวนะครับ แสดงว่าคำสั่งของผบตรไม่มีผลกับสุเมธสารศักดิ์นะครับ ผู้กำกับสน.พระโขนงท่านควรมีคำชี้แจงเนี่ยเนี่ยไปแล้วเนี่ยเนี่ยไปแล้ว อันนี้สเกลนี่สเกล สเกลหน้า สเกลหน้าของสุเมธไปแล้ว ก็คือเอารถกระบะออกมาหนึ่งคันนะครับแล้วก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา มีหนำซ้ำนะครับมอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะ เป็นไงครับพฤติกรรมของตำรวจสน.พระโขนงจราจรโดยเฉพาะสุเมธสารศักดิ์ พฤติกรรมสุดยอดนะครับโอ้โห สุดยอดมาก แชร์คลิปนี้ให้ถึงผบตรนะครับ แชร์คลิปนี้ให้ถึง ท่านรองต่อ เพราะรองต่อเป็นคนกำกับดูแลมาตรการเกี่ยวกับการตั้งจุดตรวจจุดสกัด แต่สุเมธสารศักดิ์จราจรสน.พระโขนงไม่สนครับ ประชาชนเมื่อกี้เขามาบอกผมว่าตั้งแบบนี้มาสามวันแล้ว แอบตั้งแบบนี้มาสามวันแล้ว ถามว่าผบตรรู้ไหม ท่านต่อศักดิ์รู้ไหมผู้กำกับรู้ไหมผมถามหน่อย สุเมธทำได้ยังไง ไม่แอบดักเอาดักเอาสุเมธทำได้ยังไงผมถามหน่อย ต้องมีคำตอบนะครับผู้กำกับนะครับ เพราะฉะนั้นคำสั่งท่านเนี่ยท่านอย่าสั่งถ้าสั่งแล้วตำรวจทำไม่ได้อย่าสั่งนะครับ เมื่อกี้เนี่ยประชาชนร้องเรียนผมมาว่าอยู่ปากซอยอ่อนนุชสี่สิบสี่ ซึ่งผมขี่ผ่านพอดีผมอยู่ปากซอยอ่อนนุชสามสิบเก้า มันใกล้กันผมก็เลยแวะเข้ามาดู มาเจอพอดี เจออยู่ท้ายซอย ยืนดักเอาเลยอยู่ท้ายซอยไม่มีป้ายไม่มีกลวยไม่มีอะไรทั้งสิ้น ยืนดักเอาเนี่ยให้ดูบรรยากาศรอบๆเนี่ย ผมเปิดแฟลชนะเนี่ยเนี่ยยืนดักเอาเลย เนี่ย สามแยก ให้ลูกน้องมายืนตามตามสามแยก ไหม สุดยอดไหมครับ สุดยอดไหมครับนี่แหละครับท่านสุเมธธารศักดิ์ สุเมธธารศักดิ์ ชื่อนี้จำไว้ให้แม่นนะครับ ชื่อนี้ประชาชนชาวอ่อนนุชรู้จักทุกคน เดี๋ยวผมจะตามไปดูข้างหน้าอีกว่ามันจะไปตั้งตรงไหนนะผมจะตามไปดูจนถึงที่แหละวันนี้ ฝากติดตามด้วยอีกแป๊บนึงกลับมาขอบคุณครับสวัสดีครับ อาสุเมธอีกแล้วครับท่านผบตรครับ คำสั่งของผบตรใช้กับสุเมธธารศักดิ์ไม่ได้นะครับ เนี่ยครับให้ลูกน้องมายืนดักเอาเลยครับ ยืนอยากเอาสามแยกเลยครับสุเมธธารศักดิ์ครับ
มีเลยตอนนี้มีเลยครับ
ผบตรครับ คำสั่งของท่านใช้ไม่ได้ผลกับสุเมธธารศักดิ์ครับ
ว่าแล้ว
ผมบอกได้เลยว่าคำสั่งของท่านใช้ไม่ได้กับสุเมธธารศักดิ์ มอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาก็ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ นี่ หมวกก็ไม่มีหมายเลขสุเมธธารศักดิ์อีกแล้วครับท่าน ที่ผมร้องเรียนไปที่บชนเนี่ยเรื่องยังไม่ไปถึงไหนเลย ตั้งคณะกรรมการสอบก็ยังไม่สอบแต่มีพฤติกรรมเหมือนเดิม
ถ่ายไปเลยพี่
ออกมาตั้งด่านมั่วอีกแล้วผบตรว่าไงครับ ผู้กำกับพระโขนงว่าไงครับ ท่านให้ลูกน้องออกมาทำแบบนี้เหรอครับ สุเมธธารศักดิ์ โอ้โห
เลย
ตายแล้ว
ว่าซั่วเลย
ภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าด่านเถื่อนนะครับ สุเมธธารศักดิ์พาลูกน้องออกมาตั้งด่านเถื่อน
จริงๆพี่
มายืนดักเอาสามแยกเลยนะครับไม่มีป้ายไม่มีกลวยอะไรทั้งสิ้น พอเลี้ยวมามายืนดักโบกเอาโบกเอาเมื่อกี้เขาเรียกว่าเราเขาเรียกเราทำอะไรเมื่อกี้
ใช่พี่ไม่รู้พี่ผมงงเลย
ไม่มีป้ายไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
มีหมดทุกอย่างอ่ะ
ไม่ไอจุดตรวจเขาไม่มีป้ายไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลย
ยืนดักเอาเลย
ใช่
เมื่อกี้เขาเขาจะเรียกเราทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้ไม่ได้ผมเปล่าเดี๋ยวงง
โอ้ตายแล้วสุเมธ
หนีเหรอหนีเลยเหรอ
สุเมธธารศักดิ์ สุเมธธารศักดิ์ นี่คือพฤติกรรมของสุเมธธารศักดิ์นะครับ ตำรวจจราจรสอนอพระโขนง พฤติกรรมเดิมกลับมาอีกแล้ว ออกหาจุดตรวจสิบนาทีตามด่านมืดนะครับตามซอยมืดๆเนี่ยน้องเขาโดนเรียกตรวจเมื่อกี้นะครับ
มากมาก
ไม่แจ้งเหตุอะไรเลย โทรมาเรียกตรวจใช่